<coughs> สวัสดีครับทุกคน คือว่าในช่วงวันที่ 14 15 ผมจะไม่ลงคลิปเพราะผมไปปฐมนิเทศนะครับ ซึ่งไม่รู้มันใช้เวลาเท่าไหร่นะ ซึ่งเขาอยากไปไหม ไม่ อยากอยู่บ้าน ล่าสุดเป็นคนติดบ้านไปแล้ว แต่ถ้าไปแล้วได้เจอกับเพื่อนรักก็จะไป ไปให้ได้ เพราะอยากกอด ช่วงโควิดไม่ได้กอดกันก็ตาม แต่ถ้าไปต้องได้กอดอย่างแน่นอน ไปเพื่อสิ่งนี้นี่แหละ แล้วเขาก็ส่งตารางมาแล้วไปถึง2วัน ซึ่งไปตอนเช้ากลับก็เย็นเย็น ก็อาจจะไม่ได้เจอนะครับ ไม่ได้เจอกันเลย ไม่ ก็แค่นี้แหละมาบ่นเรื่องการปฐมนิเทศเฉยๆ ไปโรงเรียน 8 โมง 8 โมง 7 โมง กลับ 4 โมงครึ่ง เยี่ยมมากๆเลย ขอตาดำแล้วตอนเนี้ย นอน 5 ทุ่ม แล้วล่าสุดแค่นี้แหละครับ มาบ่นแค่นี้แหละ บาย